ส้มตำก็คือแซ่บมากค่ะทุกคน
Pan five. Pan five. Pan five. Pan five.
เอาละค่ะวันนี้นะคะเมเม่จะพาทุกคนมาร้านที่โด่งดังมากๆไม่ว่าจะเป็นใน TikTok หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าที่ไหนไปกันเลย เดี๋ยวเราจะพามาพบกับเจ้าของร้านนะคะ แอบไปเจอน้องเขา นี่แหละค่ะเจ้าของร้าน Bstory นะคะ นี่ร้านที่โด่งดังมาก อัดไว้เดี๋ยวจะเอาไปตัดต่อ
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเมเม่จะมาโชว์เค้กนะของที่นี่คือแบบว่า น่ากินมาก สั่งมาแล้วค่ะ ตาดา หอมมาก
Right time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding.
อร่อยมาก ที่นี่นะคะสลัด B-Story ของเขาคือแบบดีงามมากๆ เพราะว่าจะมีตัวสตรอเบอรี่ที่แบบสดชื่นมากๆเลยค่ะ นี่ในสลัดเขาจะมีสตรอเบอรี่แบบนี้เห็นไหมเนี่ยแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะมีแบบ น้ำสลัดที่เป็นโยเกิร์ตค่ะทุกคน มันดีต่อใจมากจริงๆสลัดอร่อยมากทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะกินเป็นนี่สปาเกตตี้ มันไม่ตักมาแล้วอะไร นี่นะคะ อืม ส้มตำก็คือแซ่บมากค่ะทุกคน อืม อร่อย เอาละค่ะ เมนูที่แบบที่นี่ต้องสั่งเลยนะคะ B-Story Forest ค่ะ น้องหมีของเรา แล้วเขาก็จะเป็นชาแล้วก็ใส่ผลไม้ไปอย่างนี้ค่ะทุกคน เยอะมาก น่ารักมาก คือน้องหมีใน Forest มากเลยนะคะ เดี๋ยวจะชิมให้ดูค่ะทุกคน อืม หอมพีชมากค่ะ เขาจะมีรสสตรอเบอรี่แล้วก็รสพีชนะคะเมเม่เลือกเป็นรสพีชค่ะ อืม หอมเนยมาก
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells time and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
สำหรับวันนี้นะคะก็แบบสนุกมากๆเลยนะคะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ แวะมาร้าน B-Story Garden นะคะ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งคือ B-Story สาขาราชเทวีค่ะ อย่าลืมมากันเยอะๆนะ ร้านน่ารักมาก ถ้าเกิดโทรมาจองก่อนก็จะได้โต๊ะอย่างดีเลยนะคะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะสนุกมากๆเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์หรือว่าจะกดกระดิ่งให้แม่ๆด้วยแม่ๆก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาแม่ๆลงคลิปใหม่ๆนะ จะได้ขึ้นเตือนเพื่อนๆก่อนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่ติดตามช่องเมเม่ปมณฑ์ชนัสนะคะ ไปก่อนละค่ะบ๊ายบาย
Five.